ว่า 28 ชนิด L-อาร์จินิน นำเข้าจากสเปน ออกฤทธิ์ลบริ้วรอย ยกกระชับหน้า เกาเครือขาว ช่วยให้หน้าเด็กและเต่งตึง รังไหม ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ว่านหางจระเข้ ให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น สารสกัดจากไข่มุก ให้หน้าขาวกระจ่างใส สำหรับคนที่ผิวบอบบางหรือแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เรามาดูผลลัพธ์หลังจากทาเพอร์อาจินินสวย 2,000 ปี สามารถลดเลือนริ้วรอยให้กับคุณมด ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นและสวยงามขึ้นค่ะ
ด้วยอาชีพของผมที่ต้องออกแดดอยู่เสมอ ก็ได้เพอร์จินินหล่อ 2,000 ปีนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมดูเด็กอยู่เสมอ
วินเทจสกินเมดสวยทันใจ ปลอดภัย มั่นใจ สบายกระเป๋าค่ะ
โปรอาจินินสวย 2,000 ปี ปกติราคา 4,000 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้น แถมฟรีทันที Miracle Rose Serum มูลค่า 1,200 บาท สั่งซื้อได้ที่ 084 550 8666 084 550 8777
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร 02 938 2115-6
นี้ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงฟันธงมหาเศรษฐี เมื่อกี้บอกไว้ตั้งแต่ประมาณช่วงที่2ละตั้งแต่ช่วงที่2เลยว่าแก้วนำเอาประมวลภาพนะคะของการร่วมบุญร่วมพิธีนะคะกฐินพระราชทานปีพุทธศักราช 2556 ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางนะคะ จังหวัดสุโขทัยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แก้วเพิ่งกลับมาจากสุโขทัยเนี่ยแหละค่ะก็เลยไม่สามารถมาถ่ายรายการได้ทันก็เป็นการบันทึกเทปเอาไว้ ก็เลยเอาภาพมาประมวลให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้ ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ ในภาพเลยในขณะนี้เนี่ยนะคะ เป็นการประมวลภาพพิธีบวงสรวงปวงเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ โดยที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะคะ จะนำเอาผ้าเนี่ยนะคะ ไปห่มพระพุทธหลวงพ่อโตนะคะ บริเวณองค์พระปรางนะคะ แล้วก็ตรงยอดพระปรางด้วยที่จะเป็นทางซุ้มประตูทางเข้าเลยนะของพระปราง วันนี้แก้วก็นำเอาภาพมาให้ดูด้วย และต่อมานะคะ ก็จะเป็นภาพของการบวงสรวงค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ทางด้านล่างซ้ายมือ อาจารย์อาจจะโลโก้บางนิดนึงนะคะ อาจารย์ลักษณ์ก็กำลังประกอบพิธีบวงสรวงปวงเทพพยดาในช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นนะคะ4 โมงกว่าๆของวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ภาพนางรำ ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะเป็น ทราบมาว่าเป็นน้องๆนักศึกษานะคะนักเรียนจาก จังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะมารำศรีสัชนาลัยรำสุโขทัยเนี่ยนะคะเป็นภาพที่งดงามมากอย่างยิ่งนะคะก็นำเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าในช่วงประมาณเย็นๆของวันที่ 9 พฤศจิกายนอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงปวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเสร็จจากตรงนั้นนะคะราวๆประมาณสัก 6 โมงโดยประมาณนะ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะคะก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชภาพพระกฐินพระราชทานนะคะเป็นภาพต่อมานะคะก็คือในวันที่ 9 เหมือนกันนะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยหลังจากที่อาจารย์ลักษณ์บวงสรวงปวงเทพยดาบริเวณหน้าพระปรางเสร็จแล้วนะคะก็ย้ายเข้ามาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชภาพพระกฐินภายในพระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนะคะแก้วก็นำเอาภาพประมวลภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะก็จะมีอีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเขาเปิดให้ดูนี่เลยนะคะก็จะเป็นพระนะคะพระเกจิชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะมาร่วมสมโภชภาพพระกฐินในครั้งนี้ด้วยค่ะก็นำเอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูและยังไม่เสร็จแค่นั้นนะคะ คือในวันที่ 9 เนี่ยหลังจากที่มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าพระกฐินแล้วเนี่ยนะคะช่วงเวลาราวๆสักประมาณ 3 ทุ่มโดยประมาณนะ 2-3 ทุ่มเนี่ยก็มีการแสดงลิเกค่ะคณะชัยยามิตรชัยนะคะเป็นการสมโภชภาพกฐินพระราชทานนะซึ่งคุณเอชัยยาเนี่ยก็มาด้วยตัวเองเลยนะคะก็มีอาจารย์ลักษณ์มีคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็แขกเหรื่อที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกจำนวนหนึ่งนะคะรวมถึงสาธุชนนะคะชาวสุโขทัยนี่แหละค่ะไปปูเสื่อนั่งดูลิเกคุณชัยยามิตรชัยนะคะกันอย่างหนาแน่นด้วยก็นำเอาภาพมาให้ดูเสร็จพิธีแล้วเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ก็มีการมอบของที่ระลึกให้กับคณะของคุณชัยยามิตรชัยนะคะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานคึกครื้นนะคะในส่วนของการบวงสรวงหน้าพระปรางก็ขลังและศักดิ์สิทธิ์มากหลังจากมาเจริญพิธีพระพุทธมนต์สมโภชนะคะก็คาคร่ำไปด้วยพระเกจินะคะหลายรูปนะคะพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปนะคะรวมถึงการสมโภชนะคะโดยการแสดงลิเกของคุณชยามิชัยบรรยากาศก็สนุกสนานทีเดียวค่ะนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะของวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เข้าสู่วันสำคัญนั่นก็คือในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะก็เป็นการประกอบนะคะพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2556 นะคะโดยอาจารย์ลักษณ์เป็นผู้แทนพระองค์ค่ะก็จะเห็นว่าอาจารย์นุ่งชุดขาวนะคะแล้วก็ใส่ปลอกแขนสีดำนะคะเป็นการเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยของสมเด็จพระสังฆราชนะคะแก้วก็นำเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูจำนวนหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่อาจารย์ลักษณ์นะคะมา รับทำรับผ้าพระกฐินนะคะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นนะคะอาจารย์ลักษณ์ก็เข้าไปในโบสถ์ค่ะแล้วแก้วก็มีภาพของขบวนแห่มาฝากด้วยเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดภาพให้ดูอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวรอภาพนิดนึงอันนี้เป็นภาพในบริเวณของพระอุโบสถนะคะที่อาจารย์ลักษณ์ประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินนะคะก็จะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวลองทีมงานดูสิคะว่ามีภาพขบวนแห่ที่มีใส่ชุดไทยนะคะก่อนหน้าที่อาจารย์ลักษณ์จะเข้าโบสถ์นะจ๊ะเดี๋ยวให้ทีมงานเอามาให้ดูหน่อยนะคะนี่เลยสวยสดงดงามมากนะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย ด้านหน้าสุดนะคะภาพด้านซ้ายนะคะที่เป็นชุดไทยจิตรลดาสีทองกับชุดสูทสากลสีดำนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ลักษณ์ก็คือคุณพ่อวิชัยและคุณแม่ประนอมอ่อนบัวไปร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยส่วนภาพทางขวามือนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีแขกผู้ใหญ่นะตัวแก้วด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางสถาบันพยากรศาสตร์นะคะรวมถึงสาธุชนอีกจำนวนหนึ่งค่ะใส่ชุดไทยนะคะเพื่อร่วมขบวนแห่กฐินพระราชทานในครั้งนี้เป็นการเทิดพระเกียรตินะคะซึ่งชุดไทยก็จะมีชุดไทยบรมพิมานและชุดไทยจิตรลดาค่ะก็เป็นขบวนที่สวยสดงดงามมากและพิธีในวันนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่และก็สมพระเกียรติลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปีพุทธศักราช 2556 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนะคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะพิธีลุล่วงแล้วเสร็จไปแล้วด้วยดีแก้วก็นำเอาภาพเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งมวล มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับอาจารย์ลักษณ์นะคะสาธุชนไปกันเยอะค่ะหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะเป็นพิธีที่จัดยิ่งใหญ่แล้วก็สมพระเกียรติแล้วตัวแก้วเองเนี่ยไปร่วมงานคิดว่า จะหาดูพิธีแบบนี้ไปร่วมพิธีแบบนี้ยากยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสได้ร่วมบุญ ไม่ว่าจะเป็นในการโอนเงินเข้ามาร่วมบุญก็ดีหรือว่า เป็นหัวหน้าสายกฐินในการรวบรวมเงินมาก็ดีถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไปก็ติดตามอนุโมทนาบุญได้จากภาพที่แก้วนำมาให้นะคะซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามภาพทั้งหมดอาจารย์ลักษณ์นะคะได้อัปเดตไว้เนี่ยในแต่ละวันแต่ละพิธีการเนี่ยนะคะเป็นร้อยๆภาพเลยคุณผู้ชมสามารถติดตามดูได้ที่แฟนเพจของอาจารย์ลักษณ์ค่ะโหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศนะคะหรือว่าที่ IG Instagram ลักกี้ฟันธงค่ะไปติดตามภาพบรรยากาศเต็มๆได้ที่แก้วเอามาเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะก็นำเอามาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันแล้วก็ขอเข้าสู่เรื่องของกำหนดการงานสำคัญค่ะนั่นก็คือโครงการร่วมบุญสร้างพระพิฆเนศนะคะองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการประดิษฐานณวัดไตรสามัคคีนะคะความสูงประมาณ 12-15 เมตรซึ่งกำหนดการเนี่ยมี 2 วันค่ะ 30 พฤศจิกายนและ 1 ธันวาคมนะคะโดยวันที่ 30นะคะจะเป็นพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกชนวนมวลสารที่จะใช้หล่อกับส่วนเศียรขององค์พระพิฆเนศค่ะและในวันที่ 1 ธันวาคมนะคะเป็นพิธีเททองในส่วนเศียรนะคะเฉพาะส่วนเศียรของพระพิฆเนศเพราะฉะนั้นในวันนี้ ไปจนถึงวันที่ 1 คุณผู้ชมที่อยู่แถวสมุทรปราการ บริเวณวัดไตรสามัคคีกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียง หาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองจารึกชื่อนามสกุลนะคะ แผ่นละ 100 บาทเท่านั้นเอง ในการร่วมหล่อนะคะ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการเป็นส่วนเศียรนะคะ จะประดิษฐานที่วัดไตรสามัคคีสำหรับการร่วมเขียนแผ่นทองหล่อ พิธีเททองหล่อ และพิธีปลุกเสกชนวนมวลสารพุทธาภิเษกเนี่ยนะคะ จะถูกจัดขึ้นที่วัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ 30 พฤศจิกายน และ 1 ธันวาคมนี้ค่ะนำเอามาบอกกล่าวให้ได้ทราบกันนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะร่วมบุญก็หาโอกาสไปร่วมบุญเขียนแผ่นทองกันกำหนดการอย่างละเอียดนะคะ ติดตามได้ที่ www.thefanthong.com ค่ะ Facebook Fanpage ของอาจารย์ลักษณ์โหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศ หรือ IG ค่ะ Instagram ลักกี้ฟันธงนะคะ ก็นำเอามาประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกัน พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วหาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองกันนะ แล้วก็คุณผู้ชมที่คิดถึงเสียงของอาจารย์ลักษณ์อยากจะฟังบริการฟันธง 12 ราศีของอาจารย์ค่ะ ติดตามที่ 1900 1900 70 นะคะ หรือบริการบัตรฟันธงการ์ด บริการที่ถูกกว่าระบบ 1900 ไม่ต้องเสียนาทีละ 9 บาทค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปถึง 60-70% โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 02-515-9222 นะคะสำหรับบริการบัตรฟันธงการ์ด วันนี้ หมดเวลาของแก้วในรายการฟันธงวาไรตี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมที่จะติดต่อสื่อสารกับแก้วนะ จะสอบถามเรื่องกิจกรรมงานบุญก็ได้นะคะ หรือว่าจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ ร่วมกันก็ได้ ก็สามารถติดตามแก้วนะคะ รวมถึงติดตามรายการฟันธงวาไรตี้ย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วค่ะ www.facebook.com/แก้วนพเก้า นะคะ และวัตถุมงคลดีๆทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมได้เห็นในรายการค่ะ ก็ติดตามได้ที่ www.pradee108.com เว็บไซต์นี้ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ รายได้ก็นำไปร่วมบุญตามที่อาจารย์ลักษณ์ได้ประกาศเจตจำนงไว้นะจ๊ะ มีคนถามมาเยอะเรื่องบัตรฟันธงการ์ดทิ้งท้ายนิดนึง บัตรฟันธงการ์ดนี่ราคาถูกกว่าบริการ 1900 นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย ไม่ต้องกังวลกับการใช้ใช้ง่ายมาก อาจารย์ลักษณ์ยังมีมหามงคลวัตถุที่ระลึกให้ด้วยนะคะ ที่ 02-515-9222 ค่ะ คุณผู้ชมพบกับแก้วในรายการฟันธงวาไรตี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า วันนี้แก้วลาไปก่อนนะคะ ติดตามชมรายการฟันธงวาไรตี้ทุกวันจันทร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 50 นาทีทางช่อง Variety News ค่ะ พบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
เหนือสมุทรเหนือยมโลก รวมตัวเป็นเซียนทั้ง 8 ปกป้องปราบปรามเหล่าอธรรม กำเนิดอภินิหารโป๊ยเซียน ภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณเข้าใจ และรู้ถึงต้นกำเนิดของเหล่าเทพเจ้า ที่ทุกคนต่างเคารพและสักการ